Guys, we are back with a vlog with Milk and Love. Milk and Love invite everyone to get to know Earth together. 23.5. I'm excited. They're giving us some vlogs. Yeah, I'm happy because I want GMMTV to give them like lots of interview and lots of things like they do other actors. So yeah, let's go. Let's watch this together.
ฮัลโหล มิวค่ะ
เลิฟค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog
นมชมพูจ้า
Pink Milk vlog.
ที่ร้านนี่เลย
Oh.
Tiny Tree นะคะ
วันนี้คือวันของเอิร์ธนะคะ
Ooh.
เอิร์ธจะพาซันเนี่ยเข้าไปทำอะไรดี ยังไม่บอกเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ไม่บอกเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน นี่นะคะก็คือในร้านก็คือมีความแบบ
Is this a cafe?
homey มาก มีแบบชั้นลอยด้วย
Ooh, that's pretty.
น่ารักสุดๆ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะแบบเอาไว้จัดขวด
เอาไหมคะ ใช
ใดๆ
่เขาเรียกว่า อะไรสวนขวดเหรอ
Oh, what are they doing?
ใช่
สวนแก้ว
โลกในขวด โลกในขวดแก้วเลิฟเหมือนเคยทำที่แบบเป็นในขวดแต่ว่าทำเป็นทรายทรายสีๆตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเรียน
Oh.
art แล้วก็
Yeah, I used to do that as a kid too.
อันนี้เป็นยังไงพี่มิว
ตัวนี้เหมือน อุ้ยเขาเหมือนเอา ไว้ใส่ข้างในป่ะเราสามารถเลือกได้ใดๆป่ะ
Pea milk. <laughs> That's so cute.
ตอนเด็กๆเลิฟใส่แบบนี้ทรายหินใดๆ อันนี้เหมือนเป็นสวนน้ำ
<gasps> Oh, that is so pretty.
เหมือนกล่องรูชิ้นเล็กๆป่ะ
ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะเป็น prop อันนี้น่าจะเป็น
หรอ
prop
<laughs>
จริงๆแบบร้านเขามีความเป็นคาเฟ่ด้วย แล้วก็ แบบเวิร์กช็อปเบา
Oh, that's really nice. Oh, that is so pretty with the
เรื่องเลิฟก็คือสั่งไปแล้ว
ๆไป
bottles.
น้ำสั่งไวมาก
<gasps>
ใช่ เดี๋ยวพาไปดู ชั้น
That's actually so pretty.
ข้างบนก็จะเป็น feel แบบเคาน์เตอร์บาร์น่ารักมาก เหมือนแบบมีความ homey homemade แบบพี่เขาทำเองเลย น่ารักมาก ถ้าเกิดว่าอยากพาใครมาเดทอะที่นี่คือมีความ private มาก น่ารัก แล้วก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสั่งน้ำอยู่
อืม
อร่อยปะ
Coffee or chocolate?
ดี
ดีอะโอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูแบบ detail ในขวดกันว่าเขาใส่อะไรบ้าง อันนี้นะคะ เหมือนแบบสัตว์เลี้ยง
<gasps> Oh, it's so pretty.
สวน
They even have crystals.
กระต่ายแมววิแม ว
<gasps>
จากัวจา กัว
Oh, I like the fox.
แล้วก็มีหินแบบคริสตัล rose quartz ใดๆ amethyst gemstone
<gasps> Wait, I want to make one.
ใช่แบบน่า รักมาก
Oh my God, that's so cute. And you get to
แล้วก็อันนี้เหมือนแบบเคยปั้นของจิ๋วกันปะ พี่มิวเคยปั้นของจิ๋วปะตอน
choose your bottle.
เคยปั้นแต่ว่า skill ก็คือมาได้
เด็กๆ จริงเหรอ ตอนเด็กๆโรงเรียนเลิฟมีแบบว่าเรียนพิเศษเป็นปั้นของจิ๋วซึ่งเต็มเร็วมาก อันเนี้ยเหมือนแบบเขาใช้ดินปั้นของจิ๋ว อันนี้เลิฟมั่วเลิฟเดา เหมือนแบบดินปั้นของจิ๋วแล้วก็เป็นแบบ activity ต่างๆในบ้านในสวนใดๆอะไรเงี้ย น่ารักอ่ะพี่
Oh,
ปวดโหล
มิวแนะนำสิ
ก็เดี๋ยวเราต้องเลือกเขาเรียกว่าโหลไว้ใช้ที่ว่าเราจะจัดสวนข้างในแต่เราน่าจะแบบใช้อัน
ใช่
เล็ก
I want to make one.
จริงเหรอเลิฟเอาอันนี้ แต่อัน นี้คือมันเป็นเซต
Yeah, I would do a small one too.
เลยอะ
It's cute.
มีแบบแหนบหยิบใดๆ อันนี้เป็นดินกรวดใดๆ น่ารักเอ้ยอันนี้เป็น แบบพวก
Oh, so you buy all things individually and then you can make one.
มอ ส ไปเราทำกัน เถอะถ้า มัน แบบในที่แบบ นี้
That's such a cool concept.
แบบทำของร่วมกันทำของแลกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความแบบเป็นความกรีนรักโลกด้วย นี่นะคะก็คือเซตที่เราจะทำมีเหยือก cotton bud แปรงสีฟัน มี ช้อน
Okay, I really like the one that you chose,
ที่ คีบที่คีบ
แล้วมีไม้จิ้ม ด้วย
the teacup thing.
ตะเกียบ
แล้วก็มีน้ำไว้คอยเติมให้ต้นไม้ปะ
ใช่ ห้ามกินนะ
Oh,
มีน็อตสามแบบ
ของอันนี้อันนี้กับตัวนี้ค่ะ
ของเลิฟคือตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
คือตอนแรกไม่รู้นะ ว่าเรียงแบบสวยงามเฉยๆแต่ว่าเขาจะมีก้านมี
So you picked the bird.
การเล็งหินนี่มันเหมือนแบบ basic ของแบบโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ๋อ เก่งเกินคิดว่าเราอุปกรณ์ถูก
Milk is such a mood. She just <laughs>
ไป
รู้ใจพี่เจ้าของเลยนะ
Wow! Did she break it? <laughs>
เหลือแก้วสุดท้ายด้วย โอเคค่ะหนูจะระวัง
That would be so funny if she broke it. Oh, so you do different levels.
เป็นไงบ้างองศา
หนูขับมอเตอร์ไซค์เป็นไง
เหมือนขับเป็นอยู่แล้วเลย
คือเลิฟเป็นคนที่นั่งมอเตอร์ไซค์เป็นอยู่แล้ว นั่งแบบโปร แต่ว่าขับศูนย์ ไม่เคยคิดว่าจะทำเลยแบบ
Really?
ศูนย์
Did she only write it like for the show?
ครั้งแรกที่ แบบได้คุยกับพี่เขียนบท พี่เขียนบทเขาบอกว่า เราต้องเรียนขับมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็เปลี่ยนเป็นจักรยานได้ไหม
Wow.
เดี๋ยวนะแล้วจักรยานเราปั่นพานี่สอน
เออจักรยานได้ไหมมันแบบ
Really? They almost changed the script?
ว่า ไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ต้องเรียนแล้วก็ต้องไปเรียนนั่นแหละก็รู้สึกว่าท้าทายดีค่ะใคร
Wow.
บอกว่าเล่นเรื่องนี้ง่าย
Well, it's very useful now.
เขาเป็น เรื่องที่สู้ชีวิต
It's a useful skill.
สู้ชีวิตมากใช
จริงๆ กันแล้วก็เรียน่บาสทั้งคู่
เรียนบาสเราไม่ได้เรียนแบบ basic ไปเรียนกับทีมชาติ
ทีมชาติ
Wow.
ยอดเลยอะซัน
มาเดี๋ยวเราสอน
แล้วเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่เป็นภาษาอังกฤษคือถ้าเกิดว่าแบบพูด basic เข้าใจแต่แบบบางทีคำศัพท์กีฬาเงี้ย
Damn, <laughs> she freaking learned basketball in English.
แต่ว่าพอเขาทำท่าให้ดูก็เข้าใจ
ใช่
ก็หอบสุด
แต่ตอนเรียนอ่ะเขาโยนเข้าห่วง
ๆใช่
Yeah.
กี่รอบถึงจะเข้า
How many attempts?
หลายรอบ อยู่
Like 12.
ส่วน vlog นี้ก็คือชื่อว่านมชมพูเราก็พาน้องเลิฟมาเรียนรู้คำว่า Earth Earth ที่อ่ะถ้าเราจะเป็นโลกแล้วก็มันดูกว้างไปเราก็เลยให้มาเรียนรู้
โลกในขวดความเป็นเอิร์ธก็คือฝึกให้มีสมาธิ และสติ
เหมือนไม่ได้บอก Earth เหมือนบอกมิวอะ
บอก
ก็เมื่อกี้พี่ทีมงานเขาบอกว่าให้ตั้งชื่อ แล้วหนูอ่ะก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะจะชื่ออะไรดี Milk Love มันก็ดูธรรมดาไป จนน้องเลิฟเขานั่งรถมาแล้วเขาก็คิดชื่อว่านมชมพู
ใช่
อ่ะความหมาย
ความหมายก็คือง่ายมากก็คือนม milk ชมพูก็คืออะไร
That is cute.
love
เลิฟ
ก็เลยเป็นนมชมพู
ชื่อน่ารักมากหิวเลยอ่ะ <laughs> เพิ่งหมดแก้วไหม
It sounds better in English though, pink milk.
เมื่อวานก็คือนั่งรถกันสอนท่าเต้นเพลงโลกเอียง
สอนสองคนนั้นไม่ได้เปิดรอบเดียวนะ
ใช่
เปิดประมาณ 2 รอบ
เปิด 2 รอบเต้นจนกว่าจะได้
แล้ววิวเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเต้นแล้วนางตั้งใจดูมาก สอนท่าใดๆ
สอน เต้นตอนติดไฟแดง
Wait, I want to watch her dance.
ก็คือต้องรอจังหวะสุดๆนั่นสิ
<laughs>
จริงๆหน้าเหมือนซูกัสอยู่หน้าแบบ
Did they finish filming already or are they still filming?
หน้าเหมือนสกัดโอเค
หน้าแบบโมโหตลอด เวลาไม่สนใจสิ่งนี้
They probably finished. This looks so therapeutic and relaxing to make.
นี่นะฮะ อันนี้ก็คือคอนเซปต์สุกัสมองนก
สกัดมองนก
กับ
ตัวนี้ก็คือจากัวแล้วก็ panther ซึ่งมีทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
Wow.
เพราะ
มองทางไหนก็เจอ
Ah.
ได้เนาะ
ได้ผ่านคมอยู่ถือว่าคม
คม
เนื่องในวันนี้ภารกิจหนูทำสำเร็จแล้วความน่ารักมีรางวัลให้
อันนี้คือ
Ooh.
เฮ้ยตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่นปะเนี่ย
โอ้
<laughs>
เปิดเลยได้ไหมคะ
เปิดพร้อมกัน
I think you overestimate GMMTV.
ยังไม่เห็นน่ะ จริงๆยังไม่เคยเห็นเลย
เพราะว่าเราขอแล้ว
แต่ว่าไม่มีใครให้เราดู
อ่ะเปิดอย่างงี้
Oh, it's the poster? I haven't never seen it before.
งงมาก
เอ้ยน่ารักมากเฮ้ยมี detail
Was this filmed before?
character ชัดมาก
อันนี้คือโลกเอียงไปหา
Oh, I didn't even know that.
อยู่เฉยๆก็เป็นแรง ดึงดูดแล้วอ่ะ
Her world tilts.
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
Damn, I didn't even realize.
เฮ้ยน่ารักมากจริงๆ
เดี๋ยวนะทุกคนดูไปก่อนเดี๋ยวหนูมาดูทีหลัง
คือตอนแรกอะที่เราถ่ายอะมันจะเป็นแค่background ขาวแล้วก็ข้างหลังเขาจะไปทำกราฟิกเพิ่มเองเฮ้ยแต่ detail ดีมากอะแบบองศาซันเอลินลูน่าด้วยนี่เอลินลูน่า
Really? It's all CGI? Yeah, I feel like lately GMMTV, all their
เอลินลูน่า
น่ารักมีลาเต้เลย
posters are CGI and some of them look really
นะเห็นปะ
เฮ้ยใช่มีลาเต้ด้วยคือจะบอกว่าจริงๆอะแฟนๆได้เห็นแล้วแต่ว่า
bad. <laughs>
vlog อันเนี้ยเราถ่ายก่อนที่จะปล่อยออกไปนะคะก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้เห็น
Okay.
น่ารักอ่ะ
So this was filmed before they even released episode 1.
ขโมยกลับบ้าน เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะจ๊ะว่าน่ารักหรือเปล่า จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
จริงดูได้ที่ GMM 25 นะคะเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วก็แบบ uncut ได้ที่ Netflix เวลา สามทุ่มครึ่ง นะคะก็คือสามารถแบบต่างกัน1
Yeah.
ชั่วโมงดู uncut ต่อได้เลยเฮ้ยตื่นเต้น
ค่ะวันนี้นะคะ vlog นมชมพูเกี่ยวกับ About Earth ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น About Sun นะจ๊ะไปเจอ กันนะ
I'm glad they're giving us vlogs. Hopefully they do lots of like fun activities Oh, this is so relaxing to watch for some reason. <laughs> Milk is such a mood. Love is so, she's so like aware and she's so like, she's leading everything. And Milk is just like, <laughs> sometimes you feel like she's just there kind of lost. <laughs> They're so funny. Oh my god, I really want to make that thing that they did. If I go to Thailand again, I'll Google that place. This seems so fun to me to make. I love. Plus, it's like a token of like the date, especially if you go on a date, like you can get to keep the thing. I love it so much. Well, guys, thanks so much for watching. Hope you enjoyed, and I'll see you in the next video. Bye.